คาเฟ่ลับๆที่โคตรฮิวใจสุดๆ ที่นี่ หนึ่งเจ็ดแปด Slow Bar ค่ะนี่ก็คือเมนูของเขาค่ะ
ค่ะ
เยอะมากๆเลยโคโค่มัทฉะมาก่อนเลยค่ะ
หมวยก็สั่ง
บอกเลยว่าโคตรสดชื่นสุดๆอ่ะ และเขาก็ยังมีขนมที่น่ากินมากๆเลยค่ะ มันฮิวใจยังไงอะหรอ
ค่ะ
นี่เลยพระเอกของเรา พี่ดอบบี้แล้วก็พี่ฉลามนั่นเอง น้องเขาจะคอยรับแขกอยู่หน้าร้านนะคะ น่ารักมากๆเลย คาเฟ่เนี่ยทำให้หมวยมาติดๆกัน สองสาม วันแล้ว อย่างวันเนี้ยก็ลองเป็นมัทฉะน้ำผึ้งมะนาวค่ะ
ค่ะ
ก็สดชื่นอีกแล้วความที่หมวยไม่ได้กินกาแฟนะคะ
ด้วย
ก็เลยกินแต่มัทฉะอย่างเดียว เมนูก็เป็นยูสุโซดานะคะ ก็อร่อยสดชื่นไม่แพ้กันค่ะ เพลียๆจากการทำงานมาเนี่ย ก็เลยบอกว่ามันฮิวใจจริงๆ นอกจากนั้นก็ยังมีลอดช่องสตรอเบอรี่ หมวยมาร้านนี้ตั้งแต่ยังเป็นร้านเล็กๆ ตอนนี้เขาก็ขยายร้านมีที่นั่งกว้างตกแต่งสไตล์ loft ค่ะ เราจะดีใจมากที่เราได้ถ่ายรูปกับน้อง พี่หรามเขาก็ขี้เล่นสุดๆ เมนูกาแฟที่นี่ก็อร่อยมากๆค่ะกัดลาดย่า
พิ
kanchanaburi ค่ะ